คุยกับท่านศาสตราจารย์แพทย์หญิงขวัญชนกยิ้มแต้นะครับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลครับและท่านยังเป็นนักวิจัยในเครือข่ายสวรสด้วยคุณหมอขวัญชนกครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับคุณหมอครับแน่นอนที่สุดว่าดูตัวเลขของ คนที่พิการการได้ยินเนี่ยที่เป็นอันดับที่2ของความพิการจาก7ประเภทแน่นอนที่สุดส่วนหนึ่งที่เราเห็นก็คือตัวเลขของ เด็กแรกเกิดที่พิการในเรื่องของการได้ยินเนี่ยมีตั้งแต่ระดับหูที่บอดสนิทหรือว่าจะเป็นหูตึงในขั้นตอนต่างๆเนี่ยตอนนี้ข้อมูลงานวิจัยสวรส พบไหมว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันมากขึ้นหรือว่าลดลงหรือว่าตัวเลขอย่างเงี้ยมันมีนัยยะสำคัญอะไรกันครับคุณหมอฮะ
อ๋อค่ะก็ความพิการทางการได้ยินเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะเป็นอันดับ2ของความพิการทั้งหมดอยู่แล้วนะคะทีนี้
ครับ
ในเด็กแรกเกิดเนี่ยเราก็คาดการณ์ว่าจะประมาณ อัตราของที่เด็กแรกเกิดที่จะมีปัญหาเรื่องของการได้ยินเนี่ยจะอยู่ประมาณ 1-2 ต่อพันรายนะคะของทารกแรกเกิดมีชีพก็ในตัวเลขของประเทศเราเนี่ยคนที่จะเป็นหูตึงหมายถึงว่าถ้ามันก็จะมีกลุ่มแค่ข้างเดียวแล้วก็สองข้างถูกไหมคะแต่กลุ่มที่มีความจำเป็นที่จะต้องใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยมันก็จะตกอยู่ประมาณเนี่ยค่ะ
ครับ
0.5 ต่อพันรายค่ะ
อืม ฮะ
ทีนี้ ถ้าดูตัวเลขเนี่ยจากของ ที่เป็นขึ้นทะเบียนคนพิการเนี่ย ตัวเลขของเด็กเนี่ยมันจะไปอยู่รวมกันระหว่าง0 ถึง 5 ปีถูกไหมคะงั้นถ้าเราคิดว่าเด็กเราเกิดปีละประมาณ
ครับ
5-6 แสนเนี่ยตัวเลขตัวนี้สมมติ คูณไปนะประมาณ 1.7 ต่อพันเนี่ยถ้าเป็น5 แสนเนี่ยมันก็ต้องเป็นหลายร้อยคนถูกไหมคะปีหนึ่งน่าจะเป็นพันแต่ว่า
อ่า
ตัวเลขทั้งหมดจาก0 ถึง 5 ปีของเราเนี่ยหลัก มันจะน้อยกว่ากันอยู่ประมาณ ประมาณ 3-4 เท่าแปลว่าเด็กเนี่ยที่เขามีปัญหาจริงอ่ะไม่ได้รับการวินิจฉัยว่ามีความพิการทางการได้ยินค่ะ
อืม คุณหมอครับถ้าเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยคืออย่างเด็กที่มี พิการเนี่ยนะครับทางการได้ยินเนี่ยอันเนี้ยมันมีปัจจัยอะไรฮะสำคัญไหมเพราะว่าพอแรกเกิดมาแล้วเนี่ยพิการตรงเนี้ยมันเกิดจากอะไรฮะสาเหตุหลักๆเลยคุณหมอตรงเนี้ย
ก็จริงๆมันเป็นตั้งแต่สาเหตุตั้งแต่อยู่ในท้องอะค่ะก็เป็นได้ตั้งแต่พันธุกรรมนะคะแล้วก็เป็นความการติดเชื้อของแม่ในตอนที่ตั้งครรภ์หรือว่าตอนที่มันเป็นโรคอย่างเช่นพวกหัดเยอรมันนึกออกไหมคะมี
ฮะ อืม ครับครับ
หรือเป็นหัดเยอรมันแล้วก็จะเป็นอีกหลายโรคนะคะที่ทำให้เกิดเช่นการติดเชื้อพวกไวรัสอย่างเช่น CMV เขาเรียกไซโตเมกาโลไวรัสก็เป็นการติดเชื้อชนิดหนึ่งก็จะทำให้ลูกเนี่ยเกิดมาหูพิการได้ค่ะ
อืม
นอกจากนั้นมันก็มีเรื่องของการได้รับยานะคะสารเคมีบางอย่างระหว่างที่แม่ตั้งครรภ์นะคะแล้วก็ในภาวะที่เป็น โรค ทางด้านที่เวลาที่คลอดออกมาแล้วมันมีการเกิดการกระทบกระเทือนศีรษะมันก็เป็นไปได้ค่ะกลุ่มพวกที่เราพบมากที่สุดนะจริงๆมันเป็นโรคทางเป็นแบบที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะเป็นประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นเขาเรียกว่า เขาพบว่าบางทีก็มันก็จะสัมพันธ์กับกลุ่มที่มีความผิดปกติของพันธุกรรมอะค่ะแล้วก็เลยทำให้เกิด
อืม
งั้นเด็กกลุ่มนี้บางคนก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าหน้าตาผิดปกติผิดรูปนะคะก็ดู
ฮะ
เด็กหน้าตาดีๆเนี่ยแหละค่ะแต่ว่า
อ่า
ถ้าไม่ได้คัดกรองการได้ยินน่ะเราก็จะไม่ทราบว่าเขามีปัญหาการได้ยินค่ะ
ครับคุณหมอเดี๋ยวนี้เขาก็เวลาที่เด็กคลอดออกมาเดี๋ยวนี้เขาจะมีการ เทสการทดสอบอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันหนึ่งก็คือการได้ยินถูกไหมคุณหมอที่เด็กแต่ละคนที่เอามาเขาทดสอบด้วยวิธีไหนครับในการทดสอบการได้ยินของเด็กครับคุณหมอ
ถูกค่ะ คือมันใช้เครื่องมือนะคะมันจะเป็นเครื่องมือที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็นอยู่2ชนิดก็คืออันที่1จะเป็นการวัดเซลล์การสะท้อนของเสียงจากเซลล์ขนในหูชั้นในค่ะตัวเครื่องตัวนี้มันไม่ได้ต้องการที่ให้เด็กตอบสนองอะไรก็คือส่งเสียงเข้าไปแล้วก็มันก็เป็นไมโครโฟนเล็กๆแล้วก็ไปวัดเสียงที่สะท้อนกลับออกมานะคะ
อืม ครับ
เทคโนโลยีตอนนี้เนี่ยก็เป็นอันที่แพร่หลายแล้วก็ใช้กันมากที่สุดในโลกในเรื่องของการคัดกรองการได้ยินเพราะว่าไม่ต้องมาสังเกตว่าเด็กได้ยินหรือไม่ได้ยินก็คือตัวนี้มันจะวัดแล้วบอกมาได้เลยว่า
อืม
ผ่านหรือว่าไม่ผ่านค่ะถ้าไม่ผ่านก็แปลว่าต้องมีการตรวจสอบเพิ่มกับอีกอันนึงเขาใช้เป็นการวัดคลื่นสมองค่ะก็เป็นเครื่องที่มันใช้โปรแกรมวัดแบบเร็วแบบด่วนได้เขาเรียกเป็น
ครับ
automate นะคะก็คือ วัดออกมาก็จะบอกว่าเด็กผ่านหรือไม่ผ่านค่ะก็เป็น2ชนิดที่ใช้กันอยู่ในการคัดกรองการได้ยินค่ะ
ครับพอเด็กผ่านหรือไม่ผ่านถ้าเด็กผ่านไม่มีปัญหาถ้าเด็กไม่ผ่านขั้นตอนต่อไปเนี่ยยังไงต่อฮะคุณหมอ
ขั้นตอนต่อไปอ่ะคือเวลาที่ไม่ผ่านเนี่ยก็คือมันเป็นไปได้ที่อาจจะมีน้ำในน้ำคร่ำในช่องหูถูกไหมคะก็ทำให้มันไม่ผ่านได้แต่ส่วนใหญ่พวกนี้เราก็จะตรวจคือประมาณสักวันที่2ก็คือกะว่าให้น้ำคร่ำเนี่ยมันออกไปละก็น่าจะ
อืม ครับ
โอกาสที่จะผ่านก็จะมีมากขึ้นแต่มันก็มีในเด็กบางคนก็อาจจะมีก็คือหูชั้นกลางเขาอาจจะมีน้ำอยู่ก็อาจจะทำให้ไม่ผ่านได้เหมือนกันค่ะเด็กกลุ่มนี้ถ้าเกิดไม่ผ่านแล้วเนี่ยเราก็จะนัดมาอีกประมาณ1เดือนเพื่อจะมาตรวจซ้ำคือถ้าตรวจซ้ำแล้วยังมีภาวะที่
อืม
มันพบว่าความผิดปกติอยู่นะคะว่ายังไม่ผ่านเนี่ยเราก็จะทำการต่อไปก็คือขั้นตอนการวินิจฉัยแล้วค่ะซึ่งก็จะมีการตรวจหูนะคะแล้วก็ตรวจคลื่นสมองของการได้ยินเพื่อจะดูว่าเด็กเนี่ยได้ยินจริงหรือไม่จริงแล้วก็จะมีการตรวจ
อื ม
การทำงานของหูชั้นกลางร่วมด้วยค่ะเพื่อจะบอกว่ามีภาวะแทรกซ้อนอันอื่นๆร่วมด้วยไหมที่ทำให้เด็กมีปัญหาที่การได้ยินไม่ผ่านค่ะ
ครับแล้วสวรสเคยเข้าไปดูงานวิจัยตรงนี้ไหมว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยซึ่งไม่ผ่านจริงๆเนี่ยเด็กกลุ่มนี้เข้าถึงการรักษาได้มากน้อยแค่ไหน เคสที่ต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเก็บได้หมดในการเข้าถึงการรักษาทั้งหมดไหมหรือยังไงฮะคุณหมอฮะตรงนี้
ค่ะก็คือจริงๆมันก็มีมาตรฐานที่ทั่วโลกเขาตั้งตัวชี้วัดไว้นะคะว่าการคัดกรองการได้ยินได้ในเด็กที่ดีเนี่ยมันจะต้องครอบคลุมได้มากกว่า
ครับ
95% ของเด็กที่เกิด
อ่า
มาทั้งหมดทีนี้ตอนแรกๆที่ประเทศเรายังไม่มีเนี่ยข้อมูลตัวนี้มันก็จะยังไม่ดีนะคะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการตรวจในโรงพยาบาลขนาดใหญ่แต่เนื่องจากหลังจากที่สปสช.เนี่ยให้นโยบายคือคัดกรองเด็กที่มีความเสี่ยงสูงก่อนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เป็นเด็กที่ครอบคลุมเด็กทุกคนเนี่ยตัวเลขตัวนี้ของการครอบคลุมก็ดีขึ้นค่ะในโรงพยาบาลหลายๆส่วนก็บางโรงพยาบาลเนี่ยเกิดได้เกือบถึง 95 ถึงเกือบ100แล้วค่ะแต่บางโรงพยาบาลก็อาจจะเพราะเครื่องมือเขาไม่มีถูกไหมคะก็ยังตรวจกันได้น้อยอยู่นะคะก็อาจจะต้องมีการหยิบยืมจากโรงพยาบาลนึงเขาเรียกเวียนเครื่องกันไปเนื่องจาก
อืม โอ้
บางทีเขายังไม่มีเครื่องนะคะ
ฮะ
ตัวเลขตอนนี้เท่าที่ดูทั้งประเทศเนี่ย
อืม
อัตราการครอบคลุมเนี่ยเกิน 60% นะคะคือค่าเฉลี่ยนะคะก็เกิน 60% ของเด็กที่แรกเกิดทั้งหมดแล้วทีนี้
อืม
ก็จะไปตกหลังจากที่เด็ก คัดกรองแล้วไม่ผ่านเนี่ยก็จะมีการตรวจซ้ำถูกไหมคะทีนี้ถ้าตอนตรวจ
ครับ
ซ้ำแล้วยังไม่ผ่านอีกก็จะมีเรื่องของขั้นตอนการวินิจฉัยตัวเลขเนี่ยมันก็จะมีคือที่เขาใช้ตัวชี้วัดอันนึงก็คืออัตราการติดตามเด็กมาตรวจซ้ำนะคะซึ่งต้องเกิน 95% เหมือนกันก็พบว่าตัวเนี้ยตัวที่2ที่เด็กมาตรวจซ้ำเนี่ยอัตราการมาตรวจซ้ำเนี่ยไม่ค่อยดี อันนี้ที่เป็นสิ่งที่สวรสติดตามมาก็พบว่าตัวชี้วัดตัวนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะปัญหาสำคัญเลยก็คือ
อืม
อาจจะมีหลายหลายประเด็นนะคะเช่นพ่อแม่เนี่ยก็รู้สึกว่าลูกฉันก็ได้ยินดีๆอยู่ก็เลยไม่ได้สนใจพาลูกมาตรวจซ้ำเพราะคิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่จริงๆเนี่ยไอ้ตัวเครื่องตรวจเนี่ยมันมีความ
อืม ฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นคือถ้าเด็กสูญเสียการได้ยินแบบที่เล็กน้อยที่เป็นลักษณะแบบปานกลางเนี่ยค่ะเล็กน้อยจนถึงปานกลางเนี่ยเครื่องมันก็จะบอกว่ามันไม่ได้ยินซึ่งผู้ใหญ่อาจจะคิดว่ามันไม่เป็นไรเพราะลูกอาจจะยังได้ยินเสียงบ้างแต่ว่าอย่าลืมว่าเวลาเราต้องเรียนใช้ในการสื่อสารเนี่ยไม่มีใครมาพูดตะโกนกับเราทุกวันถูกไหมคะ
อืม อ่าใช่
พูดถ้าเด็กเนี่ย เด็กที่มีหูตึงเล็กน้อยเนี่ยเขาพบว่าภาษาไทยเนี่ยก็จะเริ่มมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารนะคะแต่ถ้าเด็กไปหูตึงปานกลางกลุ่มที่ต้องใส่เครื่องช่วยฟังเนี่ยเขาก็พบว่าเวลาที่เข้าสู่โรงเรียนเนี่ยเด็กก็จะเรียนได้น้อยกว่าคนปกติก็ลองคิดดูว่าเราอาจจะได้ยินบ้างไม่ได้ยินบ้างการรับรู้เราก็น้อยลงไปกว่าคนที่ได้ยินชัดเจนทุกคำถูกไหมคะ
อืม อืม ฮะ ครับหมอฮะพอมันเป็นแบบนี้เราเห็นตัวเลขก็แหละว่าผู้ปกครองบางส่วนอาจจะไม่ยอมไปตรวจซ้ำหรือว่าบางส่วนบอกก็พอได้ยินอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วปัญหาระยะยาวอย่างที่คุณหมอบอกว่าไม่มีใครมาตะโกนกับเราทุกๆครั้งในการพูดคุยการเรียนก็จะเสียไปด้วยอย่างผลวิจัยออกมาเป็นแบบเนี้ย เรามีความพยายามในการผลักดันต่อไหมว่าเอ๊ะทำอย่างไรถึงเด็กหรือว่าในส่วนผู้ปกครองบางคนอยากจะรักษาแต่ว่าบางคนเอ๊ยยังลังเลอยู่ทำยังไงที่จะผลักดันในตรงเนี้ยเข้าสู่สิทธิประโยชน์ของการคัดกรองการได้ยินและการถ้าเกิดไม่ได้ยินจริงๆเนี่ยไปจนถึงขั้นตอนการผ่าตัดประสาทหูเทียมอะไรแบบนี้มีไหมคุณหมอในส่วนของงานวิจัยตรงเนี้ย
ค่ะเราก็ในตอนปกติถ้าจะเป็นตาม เวชปฏิบัติทั่วไปเนี่ยทางโรงพยาบาลที่เป็นต้นสังกัดเนี่ยเขาก็คนที่ทำคัดกรองครั้งแรกก็จะพยายามตามเด็กถูกไหมคะแต่เนื่องจาก
ครับ
พอเดิมเนี่ยมันไม่ได้มีระบบที่เป็นข้อมูลที่จะมีการส่งต่อกันที่มันลงในทะเบียนในระบบเดียวกันเนี่ยมันก็จะทำให้การติดตามหรือการค้นหาเนี่ย
อืม
ค่อนข้างยากสวส.ก็ได้ให้ทุนนะคะในเรื่องของการทำพัฒนาระบบของการลงข้อมูลของเด็กที่แรกเกิดนะคะโรงพยาบาลที่เป็นเครือข่ายกันเนี่ยเขาก็จะสามารถเห็นข้อมูลว่าเด็กกลุ่มคนนี้ถ้าเกิดสมมติมารักษาที่โรงพยาบาลเขาด้วยเนี่ยเขาก็จะสามารถ หาข้อมูลได้ว่าเด็กคนนี้เคยตรวจการได้ยินหรือยังแล้วก็
อ่า
มันมีระบบการเตือนค่ะมันมีการส่งต่อกันซึ่งสามารถจะดูได้ในระบบว่าวันนี้มีคนไข้ ส่งต่อมาที่โรงพยาบาลเรากี่คนอะไรประมาณนี้ค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สวส.เนี่ยก็คือให้ทุนพัฒนาในเรื่องของระบบฐานข้อมูลแล้วก็เครือข่ายของเด็กแรกเกิดค่ะ ทีนี้
อืม
พอก็ทำให้อัตรามันดีขึ้นนะคะในโรงพยาบาลที่ใช้ตัวระบบนี้ก็มีการติดตามแล้วก็เด็กก็มาตรวจได้เยอะขึ้นแต่มันก็ยังไม่เกิน 80% ค่ะคือจริงๆเราตั้งไว้ที่
ครับ
90% 95 ถูกไหมคะถ้าตามมาตรฐานก็ยังมีปัญหาอยู่ค่ะว่าตามแล้วบางทีผู้ปกครองก็เนื่องจากว่าบ้านเราก็มีหลายส่วนที่ทิ้งให้ปู่ย่าตายายเป็นคนเลี้ยง
โอ้ ไม่มา
มันก็จะเจอประเด็นอีกว่าปู่ย่าตายายก็คิดว่ามันไม่น่ามีปัญหาอันเนี้ยมันอาจจะใช้ในกระบวนการของระบบสาธารณสุขอย่างเดียวไม่ได้มันอาจจะต้องมีการสร้างความตระหนัก
อืม
รู้ของสังคมอะค่ะในเรื่องของ ปัญหาของการได้ยินซึ่งมันส่งผลเสียในระยะยาวถูกไหมคะถ้าเรา
ใช่
ไม่ได้ให้ความสนใจเด็กในช่วงวัย3 ขวบเป็นช่วงที่เขาเจริญเติบโตได้เร็วที่สุดสมองก็พัฒนาได้เร็วที่สุดทีนี้ถ้าเราไปเสียเวลาของเขา1
อืม
วันเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าเวลาอื่นๆของชีวิตด้วยซ้ำค่ะ
อืมคุณหมอเขาเป็นแบบนี้เราเห็นตัวเลขเราเห็นงานวิจัยเราพยายามที่จะดันไปให้ถึงสัก 90% ให้ได้แต่ตอนนี้ 80% ก็ยังไม่ถึงเลยคุณหมอพอเป็นแบบนี้ข้อมูลมันก็ค่อนข้างที่จะเป็นข้อมูลสำคัญเหมือนกันเราผลักดันไปทางอื่นได้ไหมเพื่อจะต่อยอดการวิจัยนี่ไงเราให้เห็นตรงนี้แล้วเนี่ยน่าจะมีหน่วยงานอื่นเข้ามาที่จะสนับสนุนตรงนี้เพิ่มเติมไหมหรือว่าจะต่อยอดขยายไปยังไงอันนี้เราผลักดันต่อไหมฮะคุณหมอครับ
ค่ะก็ในแนวคิด ในช่วงนี้เนี่ยคือสวรส.ก็ได้ไปติดตามประเมินนโยบายใช่ไหมคะของ
ฮะ
จากที่เราได้ให้การคัดกรองก็ให้ ค่าใช้จ่ายเรื่องของการวินิจฉัยก็ อยู่ในสิทธิประโยชน์รวมถึงการฟื้นฟูทุกอย่างนะคะจนถึงกระทั่งการฟื้นฟูด้วยอุปกรณ์ราคาแพงอย่างเช่นประสาทหูเทียมเป็นต้นอันนี้เนี่ยก็คือให้ตลอดแท็กนะคะปัญหาก็คืออย่างเช่นค่าเดินทางเนี่ยทางสปสช.ก็ได้ไปขอความอนุเคราะห์จากสภากาชาดไทยนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือในเรื่องของค่าเดินทางให้กับเด็กผู้ปกครองในการนำลูกมาฝึกด้วยแต่ทีนี้มันก็อาจจะต้อง
อืม
มาดูในเรื่องของภาคีที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นกระทรวงพม.
หรือว่ากระทรวงมหาดไทยใช่ไหมคะที่ตอนนี้ดูแลเรื่องของรพสตเนี่ยค่ะที่เป็น
อืม ครับ
ก็อาจจะมีความร่วมมือกันที่น่าจะต้องผลักดันให้ขับเคลื่อนไปในทางทิศทางเดียวกันค่ะมันถึงจะทำให้ คนที่เขา มีคนช่วยเหลือในการพาเด็กเข้ามาหาแพทย์ถูกไหมคะหรืออาจจะเป็นการจัดแพทย์
อืม
หรือจัด mobile unit เข้าไปหา
อ่า
ผู้ป่วยอันนี้ก็เป็นไอเดียที่เรากำลัง เขาเรียกว่าบางพื้นที่บางอันมันอาจจะเหมาะกับบางอย่างอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้
ก็ช่วยกันต่อยอดกันอยู่ค่ะ
น่าสนใจ น่าสนใจนะคุณหมอคือบางที เราเข้าไปหาเลยอะถูกไหมฮะเราไม่ต้องรอเขามาหาถูกไหมคุณหมอถ้าเรารู้ว่าพื้นที่เนี้ยมันเป็นพื้นที่ที่อาจจะพบในส่วนของประชากรตรงนั้นหรือไม่เป็นการป้องกันก่อนมันก็ดีกว่าในการที่จะเกิดแล้วค่อยมาหาถูกไหมฮะคุณหมอถ้าเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็เหมือนกับเขา มีข้อจำกัดเนาะในการมาหา
ครับ
มันก็
อ่า
ทีนี้เราก็เจอปัญหาอีกอันหนึ่งก็คือบุคลากรที่ให้บริการเรื่องของการตรวจวินิจฉัยเรื่องการได้ยินถูกไหมคะอันกับการฝึกพูดเนี่ยก็เป็นบุคลากรที่เราเรียกว่านักเวชศาสตร์การสื่อความหมายนะคะก็จะมีนักแก้ไขการได้ยินกับนักแก้ไขการพูดอันนี้ก็เป็นวิชาชีพที่ขาดแคลนอย่างมากอย่างมาก้มากๆเลยนะคะแล้วก็มันก็เลยทำให้เด็กเนี่ยเข้าถึงบริการได้น้อยค่ะ
อืม ครับ อืม โอ ฮะ อืมส่วนมากเนี่ยอย่างที่คุณหมอพูดเนี่ยผมเคยเจอคนรู้จักเหมือนกันเขาเป็นนักวิชาการด้านเนี้ยเขาบอกว่า งานเยอะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยคือมันจะกระจุกตัวอยู่ในเฉพาะแค่เมืองใหญ่ๆหรือว่าโรงพยาบาลใหญ่ๆที่เป็นโรงพยาบาลสมมติว่าเป็นโรงเรียนแพทย์ซะเป็นส่วนใหญ่อะคุณหมอ
ค่ะ
อันนี้ถูกไหมฮะแล้ว
ถูกค่ะ
การแก้ปัญหาตรงเนี้ยคือมันใช้เวลาในการฝึกฝนนานไหมแล้วว่าตรงเนี้ยมันจะเติมเต็มเข้าสู่ระบบได้เร็วมากน้อยแค่ไหนฮะคุณหมอถ้าพูดหนึ่งในมุมตรงนี้ที่มันยังขาดแคลนอยู่
ค่ะก็คือ ในหลายโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็พยายามกันหลายโมเดลนะคะที่จะช่วยผลักดันแต่ว่าการฝึก
ฮะ
เนื่องจากเขาเป็นวิชาชีพนะคะซึ่งเป็นการประกอบโรคศิลปะเนี่ยก็ต้องมีผ่านมาตรฐานของวิชาชีพด้วยงั้นตอนนี้ที่สถาบันที่ผลิตได้อยู่ที่เดียวก็คือคณะแพทยศาสตร์รามาธิบดีที่ผลิตนักศึกษาปริญญาตรีนะคะแล้วก็ปริญญาโทเนี่ยก็มีฝึกอยู่ที่
อืม อ่า อืม
คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นกับ ปริญญาโทที่จะมีอีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นโครงการของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นทำกับคณะแพทยศาสตร์สงขลานครินทร์นะคะแล้วก็จะมีโครงการที่ของป.ตรีที่ป.โทที่ผลิตแล้วของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนี้เป็นคณะเทคนิคการแพทย์ของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่แล้วก็เขากำลังจะเปิดหลักสูตรปริญญาตรีของนักเวชศาสตร์การสื่อความหมายที่เป็นนักแก้ไขการพูดอยู่ค่ะที่เป็นป.ตรี
อืม อืม
ตอนนี้ก็มีไอเดียที่คิดว่า ถ้าโรงเรียนแพทย์เหล่านี้นะคะสถาบันเหล่านี้
ครับ
มีความร่วมมือกันแล้วเพื่อจะผลิตให้มากขึ้นมีศูนย์ฝึกที่มันเป็นศูนย์ของโรงพยาบาลศูนย์ขนาดใหญ่หรือโรง
อ่า
เรียนแพทย์ที่ยังไม่พร้อมจะเปิดหลักสูตรด้วยตัวเองนะคะก็อาจจะช่วยทำให้เพิ่มกำลังการผลิตเพิ่มขึ้นแต่อย่างไรก็ตามมันก็ต้องรอตั้ง4 ปีกว่าจะได้ปริญญาตรีออกมาถูกไหมคะ
โอ้ใช่
แล้ว ปริญญาตรีเองก็ยังตรวจเด็กได้ไม่ค่อยได้ในเรื่องของการวินิจฉัยมันก็มีงานวิจัยที่ตอนนี้สวรสกำลังจะพิจารณาให้ทุนก็คือการทำระบบ
อืม
การให้วินิจฉัยทางไกลค่ะกับการฝึกพูดทางไกลค่ะ
อืมฮะคือใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยใช่เราเห็น telemedicine ถูกไหมคุณหมอถ้าเป็นอันเนี้ยมันก็สามารถที่จะ
ค่ะ เทเล ใช่ค่ะ ใช่ค่ะถูก
อ๋อมันก็ง่ายขึ้นนะในการที่จะเข้าถึงใช่ไหมคุณหมอถ้าเป็นแบบเนี้ย
ใช่ค่ะเพราะว่าโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยบางทีเขามีเครื่องตรวจอยู่ค่ะแต่ว่านักแก้ไขการได้ยินเนี่ยเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นถูกไหมคะหรือว่าคนที่มีอยู่เนี่ยก็ไม่สามารถจะวินิจฉัยเด็กได้คือวินิจฉัยได้แต่ผู้ใหญ่งั้นถ้าเราทำระบบของ
อืม ครับ
tele เขาเรียก diagnosis นะคะการวินิจฉัยทางไกลเนี่ยโดยที่ทางไปทำที่โรงพยาบาลของเขาที่ใกล้บ้านเขาแล้วก็มีนักแก้ไขการได้ยินซึ่งกระจุกตัวอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็โรงเรียนแพทย์ใหญ่ๆกันเยอะเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงหรือไปคนไปช่วยในการทำวินิจฉัยทางไกลกันน่ะมันก็จะลดเรื่องของค่าเดินทางที่เราจะต้องไปตรวจที่นู่นถูกไหมคะทำนองเดียวกันคนไข้ก็อาจจะใกล้มากขึ้นค่ะ
อืม อืม ครับ
น่าจะได้เพิ่มขึ้น
โอ้คุณหมอเป็นงานที่ดีมากๆเลยนะเพราะบางทีเนี่ยการถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะผลิตคนได้มาพร้อมๆกันเยอะๆในการที่จะตอบโจทย์ในแต่ละพื้นที่ถ้าเอาทางไกลเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยแบบเนี้ยในงานวิจัยที่จะสนับสนุนว่ามันจะช่วยอะไรกันได้บ้างเนี่ยมันจะเป็นการต่อยอดได้ดีทีเดียวขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะยินดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ